วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่ และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ Motor Expo อันนี้เป็นเอิ่มรถบรรทุกนะครับ Next โอเคนะนะนะมันชื่อ NEX EV tractor เป็น สี่ร้อยยี่สิบสามจุดเก้าสาม กิโลวัตต์ hour นะครับ โอเค แล้วก็เอ่อผมก็สังเกตว่ามันไม่มีใครสนใจแล้วนะครับเอิ่มแต่ว่า เราเปิดเข้าไปได้ โอ้โห เดี๋ยวจะเข้าไปเข้าไปดูนะเป็นยังไงนะครับ โอเคเอ้ย yes เนี่ย โอ้ ว้าว มี มีที่นอนแล้วนะ ฮะ ถ้าจะขับไปบางกอกเชียงใหม่ challenge นี่ก็นอนข้างหลังนี่นะครับ ตอนเรากำลังชาร์จนะ เออก็มีที่กว้างดีแล้วเนี่ย แต่ว่าอันนี้มันรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นฟอสซิลที่เขาได้เปลี่ยนเป็นไฟฟ้านะครับ โอเค มันก็มีปุ่มอะไรธรรมดาเหมือนทุกที่นะครับ ก็กว้างดีนะในนี้นะครับหืมรถบรรทุกไฟฟ้า โอเค เดี๋ยวลงไปยังไงเนี่ย เราต้องเราต้องถอยลงไปใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวลองลองโชว์อีกนิดหน่อย มันมีอะไรบ้างเนี่ย ถ้าคุณดู โอเค ถ้ารู้สึกว่าภายในมันมันมันอาจจะไม่ได้พรีเมียมเหมือนที่ผมเคยเห็นสกาเนียกับ Volvo แต่ว่ามันก็คงจะไม่ได้สำคัญสำหรับคนไทยนะครับ เราก็มีเกียร์ที่นี่ มีที่นั่งอีกที่หนึ่งนะครับ แล้วก็เบาะก็สบายดี มีที่ไว้ของข้างบนนี่นะครับ โอ้โหมันรู้สึกมันกองแก๊งหน่อยนะ เออ โอเค เดี๋ยวจะเช็คดูว่า charge port อยู่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลงไปหน่อยนะ ฮะ รถบรรทุกใช่ ตอนนี้นะครับ เราเริ่มมีหัวไว charger นะครับ มันก็เริ่มชาร์จเร็วแล้วนะ เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ เอ้ย ก็แปลว่า มันน่าจะเหมาะสำหรับรถไฟฟ้ารถรถบรรทุกไฟฟ้านะครับ ถ้าจะเริ่มใช้ที่เมืองไทยนะ เอ่อเราดูว่าแบตเตอรี่มันอยู่ไหนเนี่ยมันอาจจะอยู่ใน box นี้นะครับ สงสัยว่ามันอยู่ในนี้กับโนนนะครับ แล้วก็เอ่อนอกจากนั้นเหรอเออไม่ไหน charge port ไปเสาะดูนะ charge port มันจะอยู่ข้างหน้า หรือว่าที่ไหนอ่ะอืมเดี๋ยวครับอ๋อนี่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 อยู่นี่ อยู่นี่ อ๋อ เออ ไม่นะไม่นะ มันจะมี ซี ซี เอส ทู สองอันนะครับ คุณก็ double penetrate ได้ สอง อัน ถ้าถ้ามันเป็นอ่าสมมุติว่ามันเป็นหัวไวหรือว่าหรือว่าที่อื่นก็ได้นะครับ ถ้าเป็นที่อื่นที่มันเป็นชาร์จแบบ ร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์คูณสองคุณก็เอาตั้งเอาตั้งสองอันมาเสียบชาร์จนี่เลยมันจะได้ชาร์จเร็วสุดแล้วนะครับอ๋อฮะเดี๋ยวน่าจะไปอ่านสเปคน่าเป็นยังไงนะครับ ที่นี่อ่ะแต่ว่าโอเคก็ <laughs> ก็ก็น่าจะดีมั้งเอ่อแล้วถ้าแบตเตอรี่มันตั้ง สี่ร้อยยี่สิบสาม กิโลวัตต์ hour มันก็น่าจะรับเอ่อเร็วนะครับ เดี๋ยวจะไปถามเขาหน่อยว่าสเปคมันเป็นยังไงนะ โอเค ผมถามที่ information นะครับ ว่ามันรับได้เท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่าอันนี้นะ รับได้ สามร้อย กิโลวัตต์นะครับ ก็ถ้าคุณใช้ของหัวเว่ยเสียบข้างเดียวก็ได้ สามร้อย กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เป็นมันเป็น หกร้อย โวลต์นะแบตเตอรี่นะ ก็ แปดร้อย โวลต์ ish เหมือน Kia อี วี เก้า นะก็ หกร้อย โวลต์คูณ ห้าร้อย แอมป์ก็เป็น สามร้อย กิโลวัตต์นะครับ ข้างเดียวก็ได้นะครับ ผมก็ถามหลายครั้งนะว่ามันได้ไหมสมมุติว่าเราเอาแบบ โอเค เราใช้ชาร์จสองอันเอ่อเอ่อของ Alexa ร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์สองอัน แต่ว่ามันไม่ใช่แบบว่าถ้าเราใช้ของตู้เดียวแชร์กันมันก็ไม่ได้ มันจะต้องเอาจาก สอง ตู้นั้นนะครับ เข้ามาในนี้นะ ใช่ แล้วก็ได้แบบ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ มันก็เป็น สามร้อย หรือว่าเท่าไหร่ที่มัน request มันก็จะได้ ก็ถ้าเป็น สามร้อย มันก็น่าจะใช้ได้นะครับ สามร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็ สี่ร้อย ยี่สิบสาม กิโลวัตต์ hour มันก็ต้องชาร์จเกิน หนึ่ง ชั่วโมง แต่ว่ามันก็ โอเค ไม่ใช่เมกะวัตต์ charging แต่ว่ามันก็น่าจะ ใช้ได้ แต่รู้สึกว่าถ้าเป็น สามร้อย มันอาจจะช้าไปนิดหน่อยนะ เราน่าจะ รับได้สัก ถ้ามันเป็นสัก หกร้อย up นี่โอเค คงจะดีนะครับ แต่อันนี้ก็ถ้าเราไม่วิ่งไม่ค่อยไกลหรือว่าไม่ค่อยทำงานหนักมันก็น่าจะโอเค แล้วคุณก็ต้องชาร์จสัก ไม่รู้อะสักหนึ่งชั่วโมงนะมั้งทุกครั้งนะครับ แล้วก็ คำนวณว่าถ้ามันเป็น สี่ร้อย กิโลวัตต์เอาก็น่าจะวิ่งได้สัก สัก สามร้อย สี่ร้อย กิโลเมตรนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าทำงานหนักแค่ไหนนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ